VIP Black Card คืออะไรแล้ว VIP Black Card สามารถใช้ไปทำอะไรได้บ้างนะครับ และเราควรจะเติม VIP Black Card ไหม เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาสรุป VIP Black Card แบบง่ายๆนะครับให้เพื่อนๆ แต่ก่อนที่จะไปรับชม ผมมีร้านเติมเกมดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ
เติมเกม RagnarokLanvers ได้ที่ Richman Shop ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเกม Ragnarok ทุกๆ ภาค ทั้ง LINE at Richman Shop หรือเติมเกมบนเว็บไซต์ richmanshop dot com รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดพร้อมบริการเติมก่อนจ่ายทีหลังนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมเติมเกมชั้นนำมากมาย เติมถูกไวผ่อนได้ให้เงินคืนที่ Richman Shop เท่านั้น
VIP Black Card นะครับจะมีขายใน Cash Shop ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาปี หกเจ็ด นะครับถึงวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกาปี หกเจ็ด นะครับจำกัด หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง ตัวละคร มีอยู่ สาม ระดับนะครับก็คือจะมี VIP แล้วก็ วี วี ไอ พี แล้วก็ วี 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 ไอ พี นะครับทั้งหมด สาม ระดับนะระดับแรกนะครับ VIP Gift Box ราคาจะอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับจำกัดสิทธิ์ หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง ตัวละครนะเมื่อเรากดเปิดออกมานะครับ เราจะได้ VIP Black Card จำนวน หนึ่ง อัน VIP Black Coin จำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ ต่อไปเป็นระดับที่สองนะครับ ก็คือ วี วี ไอ พี Gift Box ราคาจะอยู่ที่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ จำกัด หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง ตัวละครเช่นกันนะ เมื่อกดเปิดออกมานะครับ เราจะได้ VIP Black Card จำนวน หนึ่ง อัน และ VIP Black Coin จำนวน สามร้อย เหรียญ ระดับที่สามนะครับ ก็คือ วี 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 ไอ พี Gift Box จำกัด หนึ่ง ไอ ดี ต่อ หนึ่ง ตัวละครเหมือนกันเลย เมื่อกดเปิดออกมานะครับ เพื่อนๆจะได้ VIP Black Card จำนวน หนึ่ง อัน VIP Black Coin จำนวน ห้าร้อย เหรียญนะ เดี๋ยวเราไปดู VIP Black Card แล้วก็ VIP Black Coin นะครับ ว่ามันสามารถเอาไปทำอะไรได้บ้างนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ VIP Black Card กันก่อนนะ VIP Black Card นะครับ เพื่อนๆสามารถไปใช้กับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า Happy Comb อยู่ข้างล่างเมืองมอลล็อกนะครับ พิกัด หนึ่งเก้าห้าสี่สอง เมื่อเราคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ ก็จะมีให้เราแลกของตามนี้นะครับ หนึ่ง นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ VIP Black Card หนึ่ง อันนะครับ เพื่อแลก VIP Black Ticket นะ VIP Black Ticket นะครับ มันคืออะไร VIP Black Ticket นะครับ มันคือตั๋วที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับ ได้ตัวละคร High Class Level เจ็ดสิบ Job เจ็ดสิบ นะครับ หนึ่ง ตัวเลยนะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องไปเสียเวลาเก็บเลเวล ก็สามารถใช้ VIP Black Ticket ได้เลยนะครับ แต่มันมีเงื่อนไขอยู่นะครับ ก็คือเพื่อนๆจะต้องเป็นอาชีพ Novice ที่ Job สิบ เท่านั้นนะครับ แล้วก็น้ำหนักต้องเป็นศูนย์นะ ห้ามไปเปลี่ยนอาชีพมาก่อนนะครับ วิธีใช้ก็คือคุยกับ เอ็น พี ซี วาเคลลี่นะครับ ล่างเมืองมอลล็อก พิกัด สองศูนย์หนึ่งสี่สอง แล้วก็เลือกอาชีพ High Class ที่เพื่อนๆต้องการนะครับ คุยเสร็จเพื่อนๆก็อัพ job คุยเสร็จอัพ job คุยเสร็จอัพ job นะครับ ไปเรื่อยๆจนกว่าเพื่อนๆจะได้เป็น High Class Level เจ็ดสิบ แล้วก็ Job เจ็ดสิบ และนอกจากนั้นนะครับเพื่อนๆยังสามารถใช้ สอง VIP Black Card ไปแลกเป็น costume Wavy Hair อ่าก็คือวิกบูนั่นเองนะ ก็จะมีพวกแสงประกายนะครับ ตามนี้เลยนะเอฟเฟกของ costume นี้นะครับ แล้วก็ยังใช้ สอง VIP Black Card นะครับ ไปแลกเป็น costume Red Lotus Demon Wing ได้นะครับ ถ้าเกิดใครไม่อยากสวยงามนะครับ ก็ไปแลกเป็น VIP Black Ticket มา เพื่อนๆได้ไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บเลเวลนะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดู VIP Black Coin กันบ้างนะครับ ว่ามันสามารถเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะ โดย VIP Black Coin นะครับ เพื่อนๆสามารถไปคุยกับ เอ็น พี ซี ที่มีชื่อว่า Little Lin เพื่อแลกของรางวัลตามนี้เลยนะ ก็จะมีน้ำยาเลดิกนะครับ ใช้ สอง เหรียญ Black Coin นะครับในการแลกน้ำยาเลดิกเพื่อนๆก็สามารถกดแล้วก็ปั๊มเลเวลเราได้เลยนะ ใช้ ห้าสิบ เหรียญนะครับในการแลก All in One Buff Box Score All in One Buff Box Score คืออะไรนะครับ เมื่อเราทำการแลก All in One Buff Box Score มานะครับ แล้วเรากดเปิดใช้ เราจะได้รับไอเทมนะครับที่มีชื่อว่า Buffet All in One Buff ไอเทมชิ้นนี้นะครับ ตั้งแต่เรากดเปิดออกมานะ จะอยู่กับตัวเรานะครับ เจ็ด วันฝากคลังได้ แต่ไม่สามารถเทรดได้แล้วนะครับ และเมื่อเรากดใช้งาน Buffet All in One Buff นะครับ เราจะได้รับผลของ Challenge Drink แล้วก็ Ultimate Drink Ear Blessing นะครับ เป็นเวลา สามสิบ นาที แล้วก็ยังได้ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค นะครับ บวก สามสิบ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค บวก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Hit ฟรีบวก สามสิบ เอ เอส พี ดี บวก หนึ่ง ลดการใช้ เอช พี ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ ลด Fixed Time สามสิบเปอร์เซ็นต์ Max เอช พี แล้วก็ Max Mana นะครับ บวกอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คิแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ตีไกลแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ โจมตีเวทแรงขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ และฮิลแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ต้องเรียกได้ว่า buff นี้คือ buff damage แล้วกันนะ ผมคิดว่าก็คือสรุปง่ายๆนะครับ ก็คือไอไอเทมชิ้นนี้นะครับ จะอยู่กับตัวเรา เจ็ด วัน และเมื่อเรากดใช้นะครับ เราก็จะได้ buff ทั้งหมดเลยตามที่เราได้เอ่ยมาเมื่อสักครู่นี้เลย แต่เมื่อตัวละครเราตายนะครับ buff ก็จะหมดไป แต่เพื่อนๆสามารถกดใหม่ได้ตลอดเวลาเลยนะ ต่อไปเป็น all in one buff box นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้ ห้าสิบ เหรียญ Black Coin นะครับในการแลก เมื่อเรากดเปิดนะครับ เราจะได้ Buffet all in one Recovery Potion ซึ่งเป็นไอเทมในการกดใช้นะครับ จะอยู่กับเรานาน เจ็ด วัน เมื่อกดใช้นะครับ เพื่อนๆจะได้รับผลของ Small Life Potion Medium Life Potion Mysterious Water Small Mana Potion เป็นเวลา หนึ่ง ชั่วโมงนะ ก็เรียกง่ายๆนะครับว่าไอ้ buff เนี่ยก็คือ buff เพิ่มเลือดเพิ่ม mana นั่นเองนะ เด้งเลือดเด้ง mana นะครับ ก็เหมือนกันเลยนะครับ เป็นไอเทมที่เวลาเรากดออกมานะครับ เราจะได้ใช้งานอยู่ เจ็ด วัน และเมื่อตัวละครเราตายนะครับ buff จะหาย แต่เราสามารถกดใช้ได้เมื่อไหร่ก็ได้นะ ตลอดเวลาเลยนะ และอันสุดท้ายนะครับ ใช้เหรียญ Black Coin จำนวน ร้อย เหรียญเพื่อแลก Birthday Gift Box โดยกล่อง Birthday Gift Box นะครับ เมื่อเรากดเปิดใช้งาน เราจะได้รับไอเทมนะครับมา สอง ชิ้น อย่างแรกนะครับก็คือ not for sale Kafra Buff อย่างที่สองนะครับก็คือ Costume Birthday Cake Hat เดี๋ยวเรามาดูอย่างแรกกันก่อนนะครับว่า not for sale Kafra Buff มันคืออะไรนะ โดย not for sale Kafra Buff นะครับเป็นไอเทมกดใช้งานเหมือนกันนะ อยู่กับตัวละครเรานาน เจ็ด วัน เมื่อกดใช้นะครับเพื่อนๆจะได้เพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ Drop Rate อีก ห้าสิบเป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้เรียกได้ว่าสายเก็บเวลนะครับถูกใจ buff นี้มากๆเลยนะ จริงๆก็ได้ทั้งสายเก็บเวลแล้วก็สายฟาร์มเลยนะ buff นี้นะครับและชิ้นที่สองนะครับก็คือ costume Birthday Cake Hat เป็น costume นะครับที่เราสามารถสวมใส่ได้ทุกอาชีพนะในส่วนของ Upper หรือว่าหัวนั่นเองนะเมื่อเราสวมใส่นะครับเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Drop Rate อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค ห้าเปอร์เซ็นต์ และบวกคีอีก สิบ ฮิตอีก สิบ นะครับลดระยะเวลาการไล่แปรผันอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะโดยความสามารถทั้งหมดนี้นะครับจะหายไปหลังจากวันที่ เก้า มกราคมปี หกแปด นะหรือว่าหมดกิจกรรม สาม ปีนั่นเองก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมก็ได้สรุปมาให้เพื่อนๆเพื่อเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะครับสำหรับใครที่ยังลังเลอยู่นะครับว่าจะเติมดีไม่เติมดีนะครับก็หวังว่าข้อมูลพวกนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยให้เพื่อนๆได้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับก็ถ้าเกิดมีข้อมูลไหนผิดหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรนะครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมและถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโคล่าคาร์ดด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ